น้องเล่นยังไงนะ
เพราะว่ามันเป็นตัวสายเซลล์อะโดดให้โดนโซ่ให้โดน รอโซ่หลุดแล้วกลับ
เดี๋ยวโอ้ไม่ขี่มังกรโคตรเท่
แหว
เฮ้ยอะไรคลิปกูวะ แหวะมึงรอเวลสองกันเถอะไอ้สัตว์มันจะโลซึงเป็นการคอมโบที่แท้ทรู มันเอาดาร์คฮาเวดว่ะเพื่อน
กูกระดาคาเป็นเพื่อน
อ๋อมึงเองไม่ใช่มันอ๋อหลับใจมันพร้อมละอ่ะ โป้
ยังยังไม่แรงยังไม่แรง
อ๋อเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
เราเน้นเรื่อยๆใช่ไหมเราไม่ได้เน้นแบบตุ้มเดียวใช่ไหม
ใช่เน้นเน้นเรื่อยๆนี่ไงอย่างนี้
โอเคโอเค อ่า โอ้สิ่งที่เกิดขึ้นไหมครับ
เห็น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 ก็บอกอยู่มันกลับต้นเกม
โอ้ โอ้แมวลองเรียกหาเจ้าได้เมื่อกี้ไอ้สัตว์
ชิวชิวชิวแมวแม่งเครื่องตกแล้ว
ลองเรียกหาเจ้าได้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยไม่มีใครหาดิควาย
เราเมียว
มันลงไปล่างครับเบโก้
กลับมาไปเป็นโลซึ้ง
ตีปูอยู่แหละเดี๋ยวตีปูบนก่อน
ไปรับแม่งดิเฮีย ไม่อยากเจอแม่งมานานแล้วไหนวะ
ไหนวะ
บนละ
ไหนวะ
เอากลางดิเอากลางดิ
อยู่บนละอยู่บนละไอ้เหี้ยมันแย่งปูกันอยู่เมื่อกี้
เอากลางเอากลางไหนๆก็มาละไหนๆก็มาละเดี๋ยวกูอยากกินเนื้อเนื้อเนื้องูอ่ะไปไปไปยำยำยำงูงูงู
แอะ ที่จริงไม่น่าแปลกเท่าไหร่ แต่ได้คิวสองคิวคิวตีแล้ว
ตัวนี้ก็ได้ เออ
เอ้ย
เฮ้ยได้
เรียบร้อยเฮ้ยกูได้ไหนๆเราก็เดินมากลางแล้วอ่ะ
แก
ไปขึ้นบน
ไม่
ฮะ หายไปไหนหมดวะ
นี่นี่
อย่าไปยุ่ง
เฮ้ยมันเอามึงอย่างวะมันเอามึงอย่างวะแล้วไงแล้วไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยในจริงก็เรียกกว่านี้ดิเอ้ย
เบาจังอะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งรีบคอมโบดิ รอให้หลับนานๆก็ได้ให้กูมาถึงก่อน
โอเคได้เลยเพื่อน
อ่ะตายแล้วมึง อ้าวไม่ตายเฮ้ยทำไมกูไม่กดท่าสามวะกูรู้ว่าจะตายภายในเงื้อมมือมึงแล้วอ่ะตอน
นิดเดียวมึง นั่นสิ
ซี่ลงล่างนะครับ
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ซี่ลงล่าง
ก็มาดิเราต้องมีของวะมีของแล้วมันจะร้องไห้เลยอ่ะ
ไปเอามังกรได้เดี๋ยวไปเอามังกรก่อนเลย เอ้าไอ้เหี้ย
อ้าวหลังเข้าเฮ้ยเฮ้ยซับกูไปแจกแล้ววะ
โอ้
อีทำไม
report โซอี please
เฮ้ยอย่างน้อยกูได้ assist
กูออกล่างนี่ไม่ได้กูตาย
งั้นไปไปหามุมหลับมา
ได้
โดนโดนอยู่ดี เปิดแต่กูว่าโดนวะ
เอาดิ
โอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
สวย สวยสวยสวย
อันนี้คือยังคอมโบไม่เต็มสูบนั่นนะ
อูวี
ตาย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  มันจะเอาที่ไหนไปเกิดวะเพื่อน
ก็อยากจะรู้เหมือนกัน
คลิปสิบเก้าตัวของมึงอะถูกทับถูก โอ้เอ้ยงูมาเลยวะจานงูมางูมา โอ้ไม่ใช่แค่งูด้วย กูเชื่อมสัมพันธ์กูเชื่อมสัมพันธ์มันไว้
โดนนะโดนนะตีโดนนะเอ้าเหี้ยไม่โดนไอ้สัส
โดนนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยนึกว่ามันจะถอยกูบอกว่าโดนไว้ก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยมันยังอยู่โอ้ยไม่อติว่าว
เพียงแต่บ้านอ่ะไม่รู้จะโดนไม่โดนเอง
มาติว่าวมาติว่าวไปละเลือดผมโลอ่ะจ้ะ เฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกูทำเลยนี่ไม่เกี่ยวกับกู
สองหนึ่ง
เฮ้ย ป่ามาป่ามาถอยละถอยละ ป่าไม่งวนเวียนอยู่แถวนี้ตลอด
เอาแปดเกียร์
กูกูขอเอาของก่อนถ้ามันแข็งอะ เราต้องแข็งกว่า
แข็งนักไอ้สัตว์โดนสตันไปโดนสตันสองเท่าไปดิตายไปไอ้เหี้ย เออ สวยกูได้คิว
เอ๊ะ
เอ้า เบี้ยว
ก็แมวมันไม่ตายอ่ะ
สักพัก report ไปอาร์พี
อุ้ย แล้วมันจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
เฮ้ยแมวไม่เหรอ โอ้เดียว
กูเอง
โดนก็จบแล้ว
โดนเชื่อมสัมพันธ์ตาย
<laughs>
โดด
เชื่อมไหม โอ้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นสงสารด้วยไอ้เหี้ยอย่างน้อยมันก็น่ารัก แล้วแมวบอกแล้วกูจะอยู่ได้อย่างไร
โอ้ กูเบิร์สู้ไม่ได้ลืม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 
เออเออ แล้วกูเชื่อมไง
มันไม่ย้อนเลยกับใหญ่ไม่
อะไรอ่ะแมวทำอะไรอ่ะ แมวทำอะไร
เอาตัวรอดเอาตัวรอด
เล่นดีไม่ระเบิด เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
พอได้แค่ตัวเดียวเจอสี่เบิร์ดก่อน
เอออ้วไปดีกว่า แฟบ
โอ้นิดเดียว
ปักหวานให้ปักหวานให้
โตยังอยู่ดีฮาอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจานว่าไงช็อตนี้ เออ
เออ
เฮ้ยเอามูวี่ป๊อปต่อต่อ
กูก็เปลี่ยนแมวเครื่องกี่รอบเลยเอาความแตกแล้ว
เอ้ยเอ้ยป่าวะป่าวะ
เอาแล้วไงมึงเห็นว่ากูแคร์ปะล่ะ
โอ้โห
โอ้ยตีดีตีดี เอาเอาเอาหายตัวหายตัว เอาอยู่นู่นอยู่บนอยู่บน ก็มีมีเพื่อนเพื่อนสวยอยู่
เสียดายแม่งถ้าเตียวเตียแม่งซ้ำตัว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
เฮ้ยมึงโดนย้ำแล้วหนีหนี
โห
หนีไปก่อนเดี๋ยวกูกลับไปช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเฮ้ยเยอะเยอะเพื่อนถอยเลยเยอะเยอะกว่านั้นอีกเยอะกว่าที่มึงคิด มีอะไรหนีได้มีอะไรหนีได้ ไม่ได้ อ่ะ อ่ะ แล้วไง
เรียบร้อย
เฮ้ย โดดโอ้ยเอ้ยเอาเอาตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริง
อ่ะสแกน
อ่ะแต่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 
ตัวในป่าเนาะ
นั่นเอง เฮียกูไปมูวี่ตัวเดิมต่อดีกว่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อุ้ย เวโก้เหรอเวโก้ก็ได้นะ
ไม่จานขึ้นเลนบนไหมไอ้เหี้ย รู้สึกว่าเลนบนจะสู้ไม่ได้
กดเหรอ แล้วเราจะสู้ได้เหรอวะ
ต้องเอา อันติให้ได้ก่อนก็จะเอานะจะเอายาลิกอะ
เราอุตส่าห์กดแล้วนะเว้ย
ไม่น่ารำคาญที่หาย
คือ เรากดเราอุตส่าห์กดแบบได้เปรียบแล้วเราจะทิ้งจริงๆเหรอวะเสียดายนะเว้ย
เยอะใช่ไหมวอร์ดอะ ได้
ส่วนกูต้องเอา
เวงเวง ไอ้เธอนั้นเป็นดันงูหยวดสาวาส
ไอ้เหี้ยโดนกูตอดแต่ละคน
เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีเพื่อน ไป เอา ตกใจหมดนึกว่าจะแหลก อุ้ยวีเอโก้
เยอะ
ตัวใครตัวมันนะ ไม่เกี่ยวกับกูละ อันนี้โคตรจังไรเลย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เออโดดหนีได้เวลาบอง
เอา เอา
ถอย
อ่ะอ่ะ
เอา
ถอย
ถอยไหมถอยไหมถอยไหมเดี๋ยวจะสวนเฮ้ยอุ้ยแรงขนาดนั้นแล้วใคร
อู้
ติดไปแล้วติดแล้วติดไปแล้วไปแล้วเงี้ยวไม่โดนเหี้ย
จะอยู่
โดน
เลย
โดนใครอ่ะ
ไม่สงสัยแล้วยุคไปอาฉีต้องเป็นยังไงวะให้กูโดน
skill skill ว่าว
โอ้
กลับแล้วไอ้เหี้ยกูจะตาย เฮ้ยมันกด emote ใส่เรายอมได้หรอ จานพรุ่งนี้จานพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
มุมไหนมุมไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวดัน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 
เออตัวปลอมเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
โอ้เอ็กซ์ระวังระวัง เอาได้อะใครก็ได้นะ อยู่เหล็กละ
อืม
โอ้กูตายไอ้เหี้ยมันสิงร่างกูมันแปลงร่างเป็นกูแล้ว มันพุ่งแล้วมันแยกร่างแล้วมันกลับที่เดิมแล้วมันตาย
โอเค
ยูเหล็กมันชอบอยู่กับไอ้ป่าวะเอาไงดีวะ สามคนอยู่ล่างเล่นเลยเล่นเลย
เบอร์ลิกมันเดินเป็นด้วยที่
เอาฟอร์มฟรีอีสปอร์ตดิฮะ โอ้ยโอ้ยยังไงช็อตนี้
อ้าวตัวใครอะ
คาซิกคาซิกโอ้คาซิกกับกู สวนแม่งไอ้เหี้ยกูตาย ต้องสัญญาแล้ววะไม่สัญญาไม่ไหวจริง
เป็นตาที่พวกกูผิดมากๆเลยล่าง
กูไม่เป็นเนี่ยคาซิกเปียไม่เอาแต่กูไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไร อ่ะแล้วมันก็ยอมแพ้ มึงเอากูได้แล้วมึงสะใจเหรอ